สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ กับช่อง Master Doughnut
กับช่วง React รำค่ะ
ครับ React ลำวันนี้นะครับ เราก็ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ก็โปรเจกต์เดิมเนาะก็คือการนิยมนะครับของมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม มหาสารคามค่ะ
ครับชื่อว่า
โรบำนาฏกะเทวเดียสกา โอ้โห
ระบำ
เราระบำ
ระบำอะไรหน้าตาก็คือท่าทางเหรอ
ใช่ท่าทางการสักการะเทวดาไหม
แต่ถ้าชื่อแบบนี้มันจะกลายเป็นชาติพันธุ์อีกไหมอ่ะ
เออ นั่นสิ เพราะว่ามันดูแบบภาษาเขมรมากเลย
อืม อืม โรบัมก็คือเขมรเนาะ
เออใช่
อ๋อเหรอ เออ
โรบัมเนี่ย
เออ
จะเป็นทางขอมทางนั้นแหละมั้งเออเดาๆเนาะ
เออ หรือเปล่า เนาะ
อืม
ไป ลุย
ค่ะ เชิญ มันมาเทวเดียขนาดเนี้ย
เออ เทวเดีย เป่าอันนี้อีกแล้วเนี่ย นั่น นั่น ชาวป่าชาวดอยมาอีกแล้ว
อืม
โปรเจกต์นี้ยังอยู่ในหอประชุมเนาะ ที่บอกว่ามันมี2ชั้นน่ะเหรอ
อืม
นั่น โห
อ่า
โรบัมนาตกะเทวเดียสกา การไหว้เทวดา
สักการะแบบทางขอม
นึกถึงไอ้นี่เลยว่ะที่เราดูกันไป จิตตสุขติอ่ะ
อืม
ที่แต่งกายคล้ายๆแบบเนี้ย
อืม ที่เป็นของโบราณอ่ะ
อืม จิตตสุขติกับอะไรนะ คล้ายๆกันอะโลเกสวนอะ
อืม อืม อืม
ที่จะมีชายล้วนเลยอะ เออ น่าจะโลเกสวนหรือเปล่า
อืมอาจจะเป็นยุคเดียวกันก็ได้นะ เพราะว่าดูจากทรงผม
เออ เนาะ ผมยาวๆแบบพรามๆเนี่ย
อืม ที่หน้าตาแบบปราสาทบายนอ่ะ
เออ เนี่ยดูท่ายืนท่าจีบอะ
เนี่ยท่าเนี้ยชัดเลย
ขลังนะ ยุคเนี้ย น่ะ เนาะ
ชายล้วน
เหมือนโลเกสวนน่ะ ชายล้วนน่ะ อืม เท่ว่ะ อุ้ยเท่ว่ะ เป็นแนวโรบัมจริงๆด้วย
อืม
นาฏยศัพท์เวอร์ ยังเป็นท่าเดียวกันได้อ่ะคนนึงนั่งคนนึงยืนอ่ะงงเลย นั่น เนี่ย เท่ว่ะ ยุคใส่ตุ้มหูอันนั้นน่ะเนาะ
อืม
ใหญ่ๆน่ะ เอาละเปิดปราสาทโห
อื
มีคนแอบซ่อนอยู่ในปราสาทเด้อ
ม
นึกว่าจะเป็นฉากหลังแค่นั้น ในใจเมื่อกี้ยังคิดว่าจะเป็นการเปิดฉากที่บังไว้อีกรอบด้วยซ้ำไปไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบมีพระแท่นมานังคศิลาบาท
เห็นอันนี้เราคิดถึงปราสาทพนมรุ้งอ่ะ ที่เป็นปราสาทเออที่มันเป็นแบบพญานาค
อ๋อสองอันเนี้ยใช่ไหม อ๋อนึกว่าจะนึกถึงอังกอร์วัด
ไม
เขาก็มีสองอันนี้นะ
่ ไม
ที่เขาเพิ่งสร้างพิธีบวงสรวงปราสาทนะ
่ ไม่ มันเป็นคนละมันเป็นหน้าตาคนละแบบอ่ะงูอ่ะมันเออมันไม่เหมือนไง
อ้าวเหรอแต่นี่คือหน้าตาของ พนมรุ้งเหรอ
เออมันเหมือนของพนมรุ้งอ่ะ
มานำรุงเหรอ
มันมีความละเอียดแบบบอกไม่ถูก
เนี่ย ผู้เรียบเรียงดนตรีภูมิศักดิ์คเนศิลป์พี่เห็นหลายโชว์แล้วนะเก่งนะเนี่ย
เพราะว่าอันนี้จะเป็นพระศิวะไหม
พี่ไม่มีความรู้เรื่องศาสตร์นี้เลยพี่บอกตรงๆ หมายถึงว่าความเชื่อทางศาสนาแนวเนี้ย
อืม
พี่ไม่มีเลย
ดูจากท่ายืนแล้วมันเป็นเหมือน มันนึกถึงไอ้นั่นไง
สี่มือเหรออะไร
เออ ไม่มันนึกถึงอะไรนะ ของมงคลชัยอ่ะจำได้ไหม
อ๋อ
ยามลมโชยมา
อืม ที่ว่ามันเท่นะยุคสมัยเนี้ยผู้ชายผมหยิกๆอ่ะโคตรเท่เลยอ๋อราชาเขาจะใส่หัวขอมนี่ไง
อืม
ยุคขอมน่ะ คนป่าเนาะหัวฟูฟู ไม่ได้บูลลี่ทีมนักแสดงผู้สร้างสรรค์นะ หน้าเขาเหมือนคนป่าเลยอะ
Make up make up
เออ หมายถึงว่าแบบหน้าเขาแบบเหมาะกับการแสดงโชว์นี้มากเลยอะแบบ มันเข้าถึงบทบาทอะ มันทำให้เราเชื่อไง ขลังอะ เนี่ย สีมือ อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งในการบูชาเทพเจ้าเขาหรือเปล่า
อืม หืมใช้คนเยอะมาก โอ้
เนี่ยดูดิ โคตรเท่เลยอ่ะ ยุบยับมันอยู่ในปราสาทหินเลย เนี่ยอย่างที่บอกว่าเนี่ยจัดในหอประชุมอ่ะเห็นไหม
อืม
ที่ว่ามันสาดแสงสวยดีนะ เนี่ย สีเหมือนอิฐเลยอ่ะ
ใช่กำลังจะบอกว่าสีมันในกำแพงเลย
เขาตั้งใจอ่ะเนาะเขาตั้งใจให้มันดูเป็นแบบส้มๆแบบอิฐอ่ะ เนี่ยแซวนิดเดียวเปิดไฟขาวเลยนะ
อืม จบเร็วจัง
เออ ไม่มีคำร้องเลย
ไม่มีเลย
สื่อสารด้วยท่าทางนะความระบำอ่ะเนาะเออ
เออว่าฉันจะมาแบบ สักการะเทวดานะจ๊ะ
เดาอ่ะเดาสิเดาสิพี่ไม่มีความรู้เรื่องนี้จริง
เดาว่า น่าจะบูชาพระศิวะ
ๆอืม
เดา
ที่ปราสาทเขาอย่างนี้ใช่ไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันน่าจะเป็นแบบลักษณะของศิวนาฏราชเนาะท่าทำที่มันร่ายรำออกมาอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะเป็นช่วงนั้น
อืม อืมอืม
เพราะว่าเหมือนถ้าเป็นตอนนั้นที่เราดูที่เป็น ปราสาทบายนอ่ะมันจะมีความแบบอีกรูปแบบหนึ่งมันมีความคล้ายคลึงกันนะแต่มันจะเป็นแบบ
อืม
เอกลักษณ์อีกนิดนึงอ่ะเออบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นบูชาพระศิวะ
อืม อืม
อืม
คลิปนี้พี่จะไม่พูดเพราะว่าพี่ไม่รู้
อืม ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือนเขามีความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าอะหลายๆพระองค์มันก็แบบทับซ้อนกันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันใช่ไหมล่ะ
<laughs> อืม
นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นปราสาทนครวัดเนี่ยจะเป็นพระกฤษณะ
อืม
เออ ซึ่งก็จะเป็นอีกความเชื่อหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เนี่ย ดีทุกคลิปเลยวันนี้ไม่ซ้ำเลยอะไรก็ไม่รู้
อืม ไม่ซ้ำคอนเทนต์ไม่ซ้ำเลย
เออ
เออ ขนาดแบบมันมีสองคลิปเนาะที่มีคำว่าเทวดาเหมือนกันอะเออเทวเดียเราตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นเรื่องเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันอ้าวมันคือคนละแบบเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
เออ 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 เออ
คนละแนวเลยปรับจูนอารมณ์จะไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย
เออ โอเคทุกคนก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก่อนจากกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่ทุกคนเข้ามาแล้วเราจัดให้นะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
อืม